สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำการใช้บริการรถไฟที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์หลังจากที่ขบวนรถไฟทางไกลสายเหนือ สายใต้ สายอีสานของขบวนรถด่วนพิเศษ รถด่วนรถเร็วจำนวน 52 ขบวน ได้มีการปรับเปลี่ยนสถานีต้นทาง ปลายทาง จากสถานีกรุงเทพหรือหัวลำโพง เป็นสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์แล้ว ต่อไปคนที่จะขึ้นรถไฟทางไกล เพื่อเดินทางทุกคนเนี่ยจะต้องมาขึ้นรถไฟที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์หรือสถานีดอนเมืองนะคะ เพื่อนๆที่จะเดินทางมาใช้บริการรถไฟทางไกล ที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ที่ชั้นใต้ดินของสถานีจะมีที่จอดรถ ซึ่งรองรับรถยนต์ได้จำนวนมากเลยทีเดียว จากนั้นก็เข้ามาที่ประตู 4 นี้นะ เดินเข้ามาตรงหน้าก็จะเจอกับห้องขายตั๋วรถไฟ ส่วนทางขวามือก็จะเป็นฟู้ดคอร์ท หลังจากที่เราได้ตั๋วรถไฟมาแล้ว เราก็จะเดินเข้าไปสู่ที่พักผู้โดยสารข้างใน เพื่อรอเวลาเจ้าหน้าที่เรียกขึ้นรถไฟที่บริเวณชานชาลาชั้น 2 เจ้าหน้าที่นะคะ เขาก็จะเรียกผู้โดยสารก่อนที่รถเนี่ยจะออกประมาณ 20 นาทีค่ะ แล้วก็จะขึ้นไปได้เฉพาะผู้โดยสารเท่านั้นนะ ส่วนคนที่จะมาส่งเนี่ยจะส่งได้แค่บริเวณที่พักผู้โดยสารตรงนี้เท่านั้นนะจ๊ะ